สวัสดีเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนค่ะ วันนี้ครูบุ๋มจะพาเด็กๆทุกคนมาทำการทดลองเรื่องการเกิดลม ก่อนที่เราจะทำการทดลองกันนะคะ วันนี้เรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองประกอบไปด้วย หนึ่ง ขวดพลาสติก สองใบนะคะ สอง เทอร์โมมิเตอร์ สองอันนะคะ สาม ธูป สี่ เทียน ห้า คัตเตอร์ หก ไฟแช็ก อุปกรณ์แต่ละชนิดนะคะ เป็นอันตราย ดังนั้นเวลาเด็กๆใช้นะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง ก่อนที่จะทำการทดลองนะคะ อันนี้ครูบุ๋มฝากไว้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทดลองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆจะต้องนำขวดมาตัดที่ก้นขวดค่ะ ตัดบริเวณตรงนี้นะคะ การตัดนะคะ เราจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าคัตเตอร์นะคะ เป็นของมีคม ดังนั้นเด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราจะเจาะที่ก้นขวดของใบที่หนึ่งค่ะ เราก็จะได้รูแบบนี้นะคะ ให้เท่ากับปากขวดของอีกใบค่ะ เมื่อได้รูแล้วนะใช่ไหมคะ จากนั้นเราเอาปากขวดของใบนี้นะคะ ยัดเข้าไปที่รูค่ะ แล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำการทดลองเทียนนะคะ เมื่อเราจุดเทียนมีให้มีเปลวไฟแล้ว จากนั้นให้เอาขวดนะคะ ครอบลงไปแบบนี้ค่ะ เมื่อครอบเสร็จแล้วนะคะ เราทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ เอาธูปนะคะ แหย่ลงไปที่ก้นขวดค่ะ เมื่อแหย่เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนสังเกตการเคลื่อนที่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าจากควันธูปที่ลอยออกมา ด้าน หลังของก้นขวดก็จะมาลอยบริเวณ เทียนด้วยค่ะ เราจะพบว่าควันธูปจะอยู่บริเวณเทียน แล้วลอยขึ้นมาทางด้านบนค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆวัดอุณหภูมิทั้งสองข้างเหมือนเดิมค่ะ เมื่อวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆสังเกตอุณหภูมิ จากนั้นบันทึกผลการทดลองเหมือนเดิมค่ะ อุณหภูมิไม่เท่ากัน โดยด้านแนวตั้งจะมีอุณหภูมิสูงกว่าด้านแนวนอน เมื่อเรารู้แล้วผลการทดลอง เราก็สามารถมาตอบคำถามและสรุปผลการทดลองได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปช่วยกันตอบคำถามนะคะ ไปกันเลย ฉันรู้อะไรบ้าง อ่าเป็นช่วงคำถามของครูบุ๋มแล้วนะคะ ว่าจากที่เด็กๆได้ทำการทดลองเด็กๆรู้อะไรบ้าง มาดูคำถามข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งถามว่า อากาศมีการเคลื่อนที่หรือไม่ เราทราบได้อย่างไร ตอนนี้ครูบุ๋มให้เด็กๆช่วยกันคิดค่ะ คิดออกกันหรือยังคะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเฉลยอีกครั้งค่ะ อากาศจะมีการเคลื่อนที่ โดยเราสังเกตได้จากการเคลื่อนที่ของควันธูป เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เมื่อคำถามข้อที่หนึ่งผ่านไป เรามาดูคำถามข้อที่สองกันค่ะ คำถามข้อที่สองถามว่า อุณหภูมิของอากาศมีผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศหรือไม่อย่างไร ทวนคำถามนะคะ อุณหภูมิของอากาศมีผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศหรือไม่อย่างไร ตอนนี้ให้คิดนะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันคิด ได้คำตอบหรือยังคะ อ๋อ ถูกต้องค่ะ อุณหภูมิของอากาศมีผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศ โดยเราสามารถสังเกตได้จากการเคลื่อนที่ของอากาศจากเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราตอบคำถามได้แล้ว ดังนั้นเด็กๆสามารถสรุปผลการทดลองได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาดูว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาช่วยกันสรุปนะคะ เราสรุปได้หรือยังคะ อ่า ได้กันแล้วนะคะ ก็เกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง โดยเคลื่อนที่ในแนวราบ เขาเรียกว่าลมนั่นเอง ดังนั้นลมก็เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของอากาศจากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง และเคลื่อนที่ในแนวราบจึงทำให้เกิดลมนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูบุ๋มก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ